ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ เช้าวันนี้ เป็นวันอาทิตย์ที่2 มิถุนายน 2567 การปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ ต้องปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ เรา นัดหมายกัน ประชุมเช้าค่ำ หรือในเวลาที่เราไม่ได้นัดหมาย ก็ต้องปฏิบัติ โดยเฉพาะ เราท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในฐานะ บรรพชิต ฐานะนักบวช การปฏิบัติธรรม ปฏิบัติด้วย จิตสำนึก รู้ว่าเป็นสิ่งที่ เราจะต้องฝึกหัด ต้องอบรม ต้องบ่มเพาะ ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวของเราเอง ปฏิบัติแล้ว มีความสุขสดชื่น มีความอิ่มอกอิ่มใจ ปฏิบัติแล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เราได้สะสม สิ่งมีค่า เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอกพูนขึ้น มิใช่ว่าเราปฏิบัติ ด้วยความกลัว ด้วยความเกรงใจ หากไม่ปฏิบัติแล้ว เกรงว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะตำหนิ ไม่ใช่อย่างนั้น เราพิจารณาดู ความรู้สึก ว่าปฏิบัติธรรม เรามีความ ยินดี มีความปิติใจสุขใจ ก่อนที่เราจะปฏิบัติ ก่อนที่จะลงมา มีความสุขใจ มีความปิติใจว่า 4 นาฬิกา เราจะมีโอกาสมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ขณะปฏิบัติ เรามีสติรู้พร้อม ปฏิบัติหายใจเข้าหายใจออก เดินก้าวเท้าขวาเท้าซ้าย เรียกว่าเดินจงกรม นั่งสมาธิลมหายใจเข้าลมหายใจออก มีสติมีความสุข มีความเบิกบาน หลังการปฏิบัติแล้วเราก็มีความสุข มีความเบิกบาน ถ้าเป็นอย่างนี้ เรียกว่าใช้ได้ บุญกุศล ความสุขเกิดขึ้นก่อนปฏิบัติ ขณะปฏิบัติ หลังปฏิบัติ อันนี้เป็นสิ่งดีงาม แต่ถ้าพิจารณา ตัวของ แต่ละท่านแต่ละรูป รู้ว่าตีสี่เราจะต้องลงมา มีความเบื่อหน่ายท้อแท้ ต้องลากต้องปลุก ไม่มีการเตรียมความพร้อม ฟันไม่แปรงหน้าไม่ล้างน้ำไม่สง ที่หลับที่นอนไม่เก็บ มาด้วยหน้าตา เศร้าหมอง มาเดินจงกรม ก็เดินแบบสลึมสลือ มานั่งปฏิบัติ ก็นั่งไปอย่างนั้น ร่างกายตนไม่สามารถ ควบคุม นั่งตัวคดตัวงอ นั่งสับประงก อันนี้ ใช้ไม่ได้ ต้องรีบปรับปรุงแก้ไข เวลาทุกวินาทีเป็นเวลาแห่งบุญ คือทำแล้วมีความสบายใจ เวลาแห่งกุศล เป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้เกิดขึ้นมีขึ้น สิ่งเหล่านี้ตัวของเรา เป็นผู้ได้รับ เป็นผู้ได้รับเป็นบุคคลแรกเลย ใจเบิกบาน ใจผ่องใส ใจมีความสุข เกิดบุญคือสบาย มีความสุข มีความสบาย เกิดกุศล เพิ่มพูนความรู้ความฉลาด รู้เหตุรู้ผลของการกระทำ ผู้ที่บวชเข้ามาใหม่ๆ อาจจะยังไม่คุ้นชิน กับข้อวัดปฏิบัติ จึงต้องมีพี่เลี้ยง เรียกว่าพระพี่เลี้ยง คอยสอดส่องดูแล พระคู่สวด ไม่ว่าจะเป็นกรรมวาจาอนุสาวนาจารย์ กรรมวาจาจารย์อนุสาวนาจารย์ ต้องเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแล ช่วย พระอุปัชฌาย์ หรือช่วยเจ้าอาวาส ในฐานะผู้ช่วยก็ต้องช่วยสอดส่องดูแล อย่าคิดว่า สวดเสร็จ หมดหน้าที่ไม่ใส่ใจ ไม่ดูแล ฉะนั้น พระบวชใหม่มาต้องสอดส่องดูแล กำหนดเวลา พร้อมกันตีสี่ คำว่าตีสี่ก็ควรลงมาอย่างสายก็คือตีสี่ แต่ควรลงมาก่อนเวลา ถ้าลงมาหลังครูบาอาจารย์อันนี้เรียกว่า ท่านบกพร่อง หรือต้องให้ ครูบาอาจารย์ไปเดินไปตามเนี่ยอันนี้ยิ่งเสียหายหนัก นี่พูดให้ฟังเพื่อให้คิดพิจารณา มีความคิด พูดครั้งเดียว ก็ต้องซึมซับเข้าไปอยู่ในจิตในใจ พูดซ้ำๆกันทุกวันทุกเดือนทุกๆปี อันนั้นไม่ใช่แล้ว ฝากให้พิจารณา การปฏิบัติคำหนึ่ง หรือที่เราเรียน คำว่าสติ สัมปชัญญะ สติแปลว่า ความระลึกได้ สัมปชัญญะแปลว่าความรู้ตัว ที่นั่งอยู่ในที่นี้ เราเรียนกันมาหมดแล้ว ผู้ที่สอบนักธรรมตรีได้ ก็หมายความว่าผ่านการเรียน เป็นธรรมะข้อแรกๆ ในนวโกวาท สติความระลึกได้ระลึกอะไรสัมปชัญญะความรู้ตัวรู้อะไร ท่านลองนึกในใจ ตอบสิตอบได้ไหม สติความระลึกได้ จริงๆตอบได้กว้างอยู่ ระลึกรู้ พูดให้มองเห็นภาพง่ายๆขึ้น ระลึกรู้ว่า ตีสี่ เราต้องพร้อมกันที่ศาลาการเปรียญเพื่อทำวัดสวดมนต์ สัมปชัญญะความรู้ตัว ขณะลุกขึ้น จากที่นอน ลุกขึ้นนั่ง เก็บ ผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้ง รู้ว่าเรากำลัง หยิบกำลังจับ กำลังลุกขึ้นกำลังทำกิจ กำลังเดินมา กำลังเดินจงกรม รู้ตัว กำลังนั่งสมาธิก็รู้ตัว สัมปชัญญะรู้ตัว เรานั่งอยู่อย่างไร นั่งอยู่บนพื้น นั่งอยู่บนอะไรนั่งอยู่บน อาสนะที่นั่ง เรานั่งอยู่อย่างไร เท้าขวานั่งทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายไหม หัวนิ้วโป้งจรดกันไหม เรานั่งตัวตรง หรือนั่ง หลังค่อม เอียงซ้ายเอียงขวา บ่าไหล่คอ ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ควรตั้งหรือไม่ หรือเรา ออกเดิน บิณฑบาต ห่มผ้าอย่างไร พระภิกษุผ้าซ้อนกันสองชั้นหรือไม่เข้าบ้าน เรื่องซ้อนผ้านี้ก็สำคัญอยู่ ญาติโยม คนวัด จะมองรู้ว่า พระรูปนี้ ครองจีวรกี่ชั้นมองปุ๊บก็รู้แล้ว รู้เขานึกในใจว่าพระเรา ละเลยต่อระเบียบ กฎที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์วางไว้หรือไม่ โยมบางคนมองแล้วเขาก็ปล่อยวางแต่ก็อาจจะนึกอยู่ในใจ โยมบางคนก็อาจจะโทรศัพท์มา ถามสมภาร เอ๊ะทำไม พระห่มผ้าครองผ้าชั้นเดียวอะไรอย่างนี้เป็นต้น เดิน อุ้มบาตรอย่างไร ผ้าเอาไว้อย่างไร ผ้าสบงครึ่งแข้งไหม เดิน เว้นระยะ ความห่าง เท่ากันไหม เท้าก้าวเดินไปสัมผัสกับอะไร ให้มีสติรู้ตัว อันนี้ก็สำคัญ กลับมา จัดเตรียม ภาชนะที่จะฉัน ในขณะที่เราฉัน ตักข้าวเข้าปาก ปากสัมผัสกับอะไร สัมผัสกับช้อน สำหรับสัมผัสกับคำข้าว คำข้าวเล็กคำข้าวใหญ่ หรือคำข้าวพอดี อันนี้ในวินัยเสขียวัตรก็บอกแล้วว่า คำข้าว เราไม่ คำโตเกินไป ให้คำพอเหมาะกับปากของเรา เคี้ยวข้าวไม่มีเสียงดัง เคี้ยวข้าวแก้มไม่ตุย อันนี้เป็นสิ่งที่ มีอยู่ใน วินัย นอกเหนือจากนั้น ได้เห็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านปฏิบัติ ก็นำมาใช้ การจับช้อน จับอย่างไร อันนี้เราบวชกันมานานๆแล้ว ช้อนส้อมจับอย่างไร มือไหนจับช้อน มือไหนจับส้อม ตักข้าวตักอย่างไรเนี่ย มันเป็นความละเอียดอ่อน ฉันข้าวไม่มีเสียง อันนี้ก็เป็นการฝึกสติอย่างดี เมื่อไม่มีเสียงเราก็ต้องระวัง ช้อนที่ลงไปในจาน ต้องไม่ให้เกิดเสียง เราต้องระวังแล้ว สติเกิดขึ้น สมัยเป็นสามเณรหรือเป็นพระพรรษาต้นๆ ไป ฉันที่ วัดป่านานาชาติ อุบลราชธานี ในศาลามีพระจำนวนมาก มีพระภิกษุ มีสามเณร มีผ้าขาว คนที่เตรียมจะบวช ก็รับประเคนเหมือนที่วัดเรานี่ละ เริ่มต้นจากองค์ที่หนึ่ง ไล่ไปจนถึง ผ้าขาว หรือบางวัน รับบาตรกลับมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีเฉพาะข้าว เหนียวบ้าง ข้าว เจ้า บ้าง กับข้าวก็ จะมีโยม นำมา ก็จัดอาหารอย่างไร นำมาก็เอาข้าวออกจากบาตรให้เหลือไว้เฉพาะ ที่เราจะฉัน กับข้าวที่ได้มา ที่โยมถวายมา อันไหนเป็นผัด ทุกสิ่งทุกอย่างก็ใส่รวมไว้ในภาชนะหนึ่ง อาหารชนิดใดเป็นน้ำ ก็ใส่รวมกันไว้ในภาชนะหนึ่ง แล้วก็มีข้าว เพื่อจะเติมอีกภาชนะหนึ่ง ของหวาน ก็รวมกันไปคือเขาผสมให้เรียบร้อย แล้วก็มีพระปัตุเทศ เดิน ตักถวาย องค์ที่หนึ่ง ต้องการมากต้องการน้อย ก็บอกเขาองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองสามไปจนถึงสุดท้าย คือรวมกันเรียบร้อยอยู่ในหม้อแล้วก็ตักใส่ ผู้ที่ฉันอยู่ประจำก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็เป็นเรื่องปกติอาหารก็คืออาหาร ฉันแล้วมันก็ลงไปรวมอยู่ในท้องที่เดียวกัน แต่เป็นเพียงแต่ว่าเรา รวมไว้ให้เรียบร้อย ก็ตักฉัน แต่ถ้าบางคน ไม่เคย ฝึกไม่เคยฉันอย่างนี้ ก็อาจจะเป็นปัญหา โอ้ทำไม เป็นอย่างนั้น แต่ของเราไม่ได้ทำลักษณะ ขนาดนั้น นั่นเป็นการฝึกเป็นธรรมะเกิดขึ้น ต่อไปก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วเราจะฉันตรงไหนอย่างไรก็ได้เพียงแต่ว่า ให้ร่างกายมีสารอาหารเท่านั้น อันนี้เป็นวัดป่า ที่ไปเห็นมาเป็นการฝึก สมัยนั้นยังไม่มีไฟด้วย ไม่มีน้ำประปา ห้องน้ำรวม ในกุฏิไม่มีห้องน้ำ ใช้ห้องน้ำต้องออกมาใช้รวมอยู่ภายนอก เย็นพระเณรก็ต้องช่วยกันเข็นน้ำ ตักน้ำจากบ่อ ใส่รถเข็นมา เอามาเติมในห้องน้ำ เป็นกิจวัตรเลย มาเทียบกับทุกวันนี้เราสะดวกสบายมาก สะดวกสบายมาก แต่บางครั้งเราไปฝึกแบบนั้นบ้างก็ จะได้องค์ความรู้ได้อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้พูดให้ฟังให้เห็นภาพ มีหลายสิ่งหลายประการ ซึ่ง จะนำมาเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อไป ตุ เวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะตังปุญญังพรังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด